ว่าน แข็งแรงสบายดี
แข็งแรงสบายดี
แข็งแรงสบายอยู่ไสทุกมื้อนี้อยู่เฮือน
อยู่บ้าน
อยู่ผู้เดียวบ่
อยู่ผู้เดียว
บ่อ๋อทุกมื้อก็มาวัดบ่เพื่อน
ครับเที่ยวไปเที่ยวมา
เที่ยวไปเที่ยวมาย่างเอาบ่หรือปั่นจักรยาน
ก็ย่างเอา
ย่างเอา ได้มีจักรยานบ่ล่ะ
มีอยู่จักรยานแต่ว่าบ่ได้ขี่มันยางมันจะระเบิดมันร้อน
มี อ๋อยางบ่ดี
มันใกล้ๆบ้านนำ
ใกล้ๆบ้านนำ
ย่างเอา
แล้วการกินอยู่ผู้เดียวการกินการอยู่เฮ็ดจั่งใดอยู่ซั่น
ก็ธรรมดาบ่ยากก็มีอันอาก็เฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาลก็เอาข้าวมาส่งอยู่เรื่อยอยู่
แม่นบ่อ๋อพ่อหมู่พ่อพวกเฮาแหน่บ่ช่วงนี้
หมู่ก็ครั้งล่าสุดก็เห็นบักเก่ง
แม่นบ่
ขับรถให้ผอ.เขื่อน
อ๋อ แม่นบ่
มา
อ๋อ
อันแจกถุงยังชีพอยู่ น้ำท่วม
แม่นบ่เพื่อน ยามเช้า ทุกเช้าโตก็มาวัดบ่
บ่ก็บ่ค่อย